สวัสดีครับพบกับผมดร.เอกฤทธิ์ เลี้ยงพาณิชย์กับที่นี่ tiptalktv วันนี้จะมาพาดูครับว่าชีวิต1วันของคนที่เทรดหุ้นต่างประเทศนั้นเขาทำอะไรกันบ้างครับ ชีวิตการเทรดของผมนั้นเริ่มต้นเวลา 6 โมงเช้าครับ อาบน้ำแต่งตัวแล้วผมจะต้องลงมาให้ถึงห้องงานของผมเนี่ย 6 โมงครึ่ง เพื่อจะมาเปิดคอมพิวเตอร์ เปิดห้อง พร้อมที่จะเริ่มเทรดได้ หลังจากนั้นก็ไปทำอาหารง่ายๆครับในแต่ละวัน ซึ่งวันนี้ครับก็ทำซุปมิโซะแบบง่ายๆทานกับข้าวใส่ไข่ โดยที่การกินนั้นผมจะเอาไปนั่งกินอยู่หน้าจอ เพื่อให้ใช้เวลาระหว่างกินไป ผมจะทำการอัปเดตหุ้น อเมริกาครับ เพราะว่าโบรกที่ผมใช้นั้น ผมสามารถที่จะ pre-market และ post market ได้ pre-market คือการซื้อขายก่อนตลาดเปิดจริง post market คือการซื้อขายหลังตลาดปิดจริง ซึ่งจะมีไม่กี่โบรกที่ทำได้ โดยที่จะสามารถเทรดได้จนถึง 7 โมงเช้า ดังนั้นก่อน 7 โมงเช้าผมจะมาดูว่าหุ้นอเมริกาของคืนก่อนหน้านั้น ตัวไหนน่าซื้อ หรือถ้ามีอยู่ตัวไหนน่าขายครับ ตลาดญี่ปุ่นนั้นจะเปิด 7 โมงเช้า แต่ประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีก่อนเปิดตลาดนั้น เราจะเริ่มเห็นราคาว่า ราคาจะเปิดที่ราคาเท่าไหร่ ทำให้เราสามารถเริ่มเตรียมตัวได้ครับว่า เช้านี้หุ้นที่เราสนใจนั้นจะเปิดโดดขึ้น โดดลง หรือเปิดอยู่กับที่ เพื่อให้เราพอจะมีการวางแผนล่วงหน้าได้ และเมื่อตลาดเปิดในตอนเช้า เมื่อไหร่ก็ตามที่ตลาดโดดขึ้น มักจะแดงลง และถ้าตลาดเหวี่ยงโดดลง ก็มักจะเขียวขึ้น ก็เป็นการตัดสินใจช่วงเช้าว่าจะซื้อหรือจะขายหรือไม่ ซึ่งตลาดช่วงเช้าจะมีความผันผวนอยู่ประมาณ 15 ถึง 30 นาที งั้นในช่วงนี้ถ้าเริ่มเห็นตลาดนิ่งๆ ก็จะเริ่มรู้แล้วว่า ทิศทางของเช้านี้น่าจะเป็นทางขึ้น ทางลง หรือไซด์เวย์ออกข้าง และเมื่อถึงเวลาที่เราเห็นว่าตลาดนิ่งแล้ว ก็จะเป็นเวลากาแฟนั่นเอง ก็จะเป็นเวลาที่ผมนั้นจะไปชงกาแฟหอมๆ อร่อยๆ เอามากินกับเด็กๆครับ แล้วก็ใช้เวลาช่วงเช้า เล่นกับลูก ใช้เวลาอยู่กับเขาครับ
เครื่องบิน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  มานี่ เดี๋ยวเอาหัวออกก่อนเอาหัวก่อนเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุ่ม เอาแขนซ้าย อยากไปเที่ยวข้างนอกเดี๋ยวไปกับหมามีเลย เล่นข้างนอกได้ครับ โทชิอาบน้ำลูก ดูโทชิอาบน้ำไหม ไม่ดูอ่ะโทชิอาบน้ำ จิ้งจกอยู่นู่นใช่ครับจิ้งจก จิ้งจกไปนอนเนาะ ใครอ่ะ <laughs> คุณแก้มน่ารักใช่ไหมน่ารักไหม น่ารักไหม
<laughs>
ไปเล่นที่ไหนมา
ป๊าป๊าเหงื่อแตก
เอาป้าเหงื่อแตก เอาป้าเหงื่อแตกหนูไม่เอาเลยใช่ไหม W C
Next one you sing with เก่งมากค่ะเอลิ
ไปไหน
เข้าไปนั่งกับ
อาบน้ำแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
ขนมเบื้องอะ
ตอนนี้ 7:56 นาที
ขนมเบื้องเอาไหม กินขนมเบื้องบนรถมามีดีไหมคะ อ่า
ป๊าป๊ากินด้วยเหรอ
ขนมเบื้องอร่อยกรอบๆนะใช่ไหม ค่ะ
ไอ้ลูก ดูอะไรลูก ไปไหน
เก็บให้
โอ้เก็บให้เก่งมากเลยเก็บกุญแจให้กับป๊าเนาะ
เอาใหม่เอาใหม่ลูก เอาใหม่โอเค
โอเค เอาเงินในนี้สิ ก็เหมือนกันนะลูก เออ
บ๊ายบาย และตอนนี้ก็เป็นเวลา พักผ่อนสั้นๆครับ หลังจากที่ตื่นเช้ามาเราชุลมุนกันมาก เพราะว่าเราตื่นขึ้นมา เวลาจะมีน้อยครับ ก่อนที่ตลาดจะเปิดก็ต้องชุลมุนตอนเช้า แล้วก็จนเด็กๆเขามาเล่นด้วย แล้วก็ตอนนี้เขาไปกับคุณแม่เขา ไปเล่นที่ร้าน ก็ถือว่าช่วง 8 โมงครับ ประมาณเนี้ยครับ 8 โมง 8 โมงหน่อยๆ ก็จะเป็นเวลาที่ผมจะได้นั่งพัก พอถึงเวลา 8:45 ผมก็จะกลับมาอัปเดตหุ้นยุโรปครับว่าเมื่อคืนนี้หุ้นจบอย่างไร รวมถึงหุ้นที่ผมกำลังเฝ้าอยู่นั้น มีตัวไหนบ้างที่มีการเปลี่ยนทาง หรือมีการเปลี่ยนทิศ หรือยังคงขึ้นต่อหรือลงต่อ เพื่อจะใช้ในการวางแผนในการเล่นหุ้นยุโรปที่จะเปิดตลาดในช่วงบ่าย 2 ครับ หลังจากที่จบการอัปเดตหุ้นยุโรปแล้วก็จะมาเฝ้าระวังดูหุ้นญี่ปุ่นต่อครับ ในช่วง 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งจะเป็น 30 นาทีสุดท้ายของช่วงเช้าก่อนจะปิดตลาด ดังนั้นช่วงนี้มักจะเป็นช่วงที่จะมีการเคลื่อนไหวรุนแรง อาจจะมีการกลับตัว หรืออาจจะเป็นการไปในทางเดิมแบบรุนแรงมากขึ้น จึงเป็นช่วงที่จะต้องกลับมานั่งดูว่าเราจะเล่นกับมันอย่างไรสำหรับหุ้นที่เรามีอยู่ในมือ หรือหุ้นที่เรากำลังเฝ้าดู และถ้ามีเวลาเหลือ ผมก็จะนั่งดูหุ้นตัวอื่นๆที่ผมไม่ได้อยู่ใน watch list ในช่วงนี้ เผื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในช่วงภาคเช้า หรือช่วงหลังของเมื่อวานนี้ ผมจะมาทำการอัปเดตหุ้นทั้งหมดในช่วงเวลานี้ครับ และเมื่อปิดตลาดเช้าเรียบร้อย ก็จะเป็นเวลาของผมครับ ที่จะได้มีเวลาในการงีบสักพักหนึ่ง เนื่องจากนอนดึก ตื่นเช้าและวุ่นวาย นั้นช่วงเวลานี้ครับ 1 ชั่วโมง Golden Hour ของผมนั่นเองครับ เมื่อถึง 10 โมงครึ่งครับก็จะมาเฝ้าต่อ ซึ่งในช่วงเปิดตลาดช่วงที่ 2 นี้ก็จะมีความผันผวนในช่วงประมาณ 15 ถึง 30 นาที ในช่วงนี้ครับจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่จะเกิดขึ้นหนักๆในช่วงนี้ และพอหมดความเคลื่อนไหว ความผันผวนเริ่มหมดก็จะถึงเวลาในการนั่งพัก จนถึงเวลาเที่ยง แล้วผมก็จะออกไปทานข้าวกับภรรยาผมที่กลับมาจากที่ทำงาน หลังจากทานข้าวเสร็จครับในช่วงเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงจะเป็นช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายที่จะอาจจะมีความผันผวนเกิดขึ้นหรือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอีกก็จะเป็นช่วงการเฝ้าระวังช่วงสุดท้ายของหุ้นญี่ปุ่นประจำวันครับ
What we do here is go back, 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 back.
บ่ายโมงครับตลาดญี่ปุ่นปิดเรียบร้อย วันนี้ก็ไม่ค่อยไปไหนครับตามสไตล์ ตัวที่ผมเฝ้าดูก็เหวี่ยงตัวขึ้นเพื่อลงเพราะช่วงนี้ก็มือว่างๆครับเก็บเงินไว้ดีกว่า หาจังหวะชัวร์ๆค่อยเล่นดังนั้นตอนนี้ครับผมมีเวลา1ชั่วโมง ก่อนที่ตลาดยุโรปจะเปิดตอนบ่ายสอง1ชั่วโมงนี้เด็กๆยังหลับอยู่ผมก็จะ พักสายตาครับซึ่งการพักสายตาผมก็มีทั้งเดินเล่นรอบบ้านเดินเช็คตู้เย็นว่าของมีอะไรขาดไหมเดินดูตู้ขนมลูกหรือบางทีเขาว่าพักสายตาก็คือไปนั่งที่โซฟาแล้วก็เปิดทีวีนั่งไกลๆแล้วก็เหมือนกับให้มีเสียง แล้วก็นั่งพักสายตานั่งหลับตาสักพักหนึ่งครับก่อนที่เดี๋ยวบ่าย 2 โมงเจอกันกับตลาด ยุโรป
คำให้การเขาไม่มีมูล เพราะหัวเขาโดนกระแทก คือผมว่า คงมีหลายคนที่ใส่หมวกมีเคราแบบนี้นะแต่ ตาคู่นั้น ผมไม่มีวันลืมที่
<laughs> ระวังหัวครับชี้ ระวังหัวนะ อืม อืม หิวยัง ตกตุ้ม จ๊ะโอเอ๋ จ๊ะเออเอ๋ตื่นแล้ว ตื่นยังคะ ยังไม่ตื่นใช่ไหม อะไรลูก อืม มาหาโทชิ <laughs> ไหน ไหนหอมแก้มโทชิดิ <laughs> และเมื่อถึงเวลาบ่าย2โมงครับ ตลาดยุโรปก็จะเปิด ซึ่งตลาดยุโรปนั้นที่ผมดูเป็นพิเศษนั้นจะเป็นตลาดแฟรงก์เฟิร์ตครับ คือตลาดเยอรมัน และก็พ่วงที่ตามดูอยู่บ้าง แต่ว่าไม่ได้กระโดดลงไปเล่น ก็คือตลาดของ ฝรั่งเศสครับ แล้วก็อิตาลี ซึ่งในช่วงนี้ก็เหมือนกันครับ จะมีความผันผวนอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ดังนั้นผมจะเฝ้าระวังในช่วงนี้ครับ ในช่วงการเปิดตลาดในช่วงบ่าย2ถึงบ่าย2โมงครึ่ง หลังจากนั้นมันก็จะนิ่งๆ เงียบๆ ผมก็จะรอสัญญาณเตือน ระหว่างนี้ก็จะไปอยู่กับลูกครับ พอถึงเวลาบ่าย3โมงครับ เราก็จะกลับมาดูว่า Pre-Market ของตลาดหุ้นอเมริกาในวันนี้จะเป็นอย่างไร แต่ไม่เสมอไปครับว่าทุกหุ้นจะมีการซื้อขาย เนื่องจากว่าหุ้น Pre-Market นั้นไม่ใช่ว่าทุกโบรกจะทำได้ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถเข้าไปซื้อขายได้ ดังนั้นในช่วงของ Pre-Market นี้มันจะมีคนเข้าซื้อเข้าขายปริมาณไม่มาก ดังนั้นในบางวันช่วงเปิด Pre-Market อาจจะไม่มีหุ้นตัวไหนขยับเลยก็ได้ เพียงแต่ผมจะเข้ามาดูเป็นครั้งคราวเท่านั้นเองว่าหุ้นที่ผมสนใจจะมีการซื้อขายเริ่มต้นตั้งแต่บ่าย3เลยหรือไม่ ถ้าใช่แสดงว่าวันนั้นจะมีการเคลื่อนที่รุนแรง แต่ถ้าดูเงียบๆซึมๆก็สบายๆค่อยว่ากันตอนเปิดตลาดจริงครับ ซึ่งผมจะใช้เวลาในช่วงนี้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับในการดูว่าตกลงแล้วจะมีตัวไหนขยับหรือไม่ และเมื่อตลาดเริ่มนิ่งๆ 3 โมงครึ่งผมก็จะพาเด็กๆไปเที่ยวเล่นครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะพาเด็กๆไปไว้ที่บ้านยายไปเล่นกับลูกพี่ลูกน้องเขาก็คือน้องนิชา หรือบางทีเขาอาจจะอยากไปกินขนม อยากไปซื้อโดนัท ผมก็จะพาเขาออกไปครับ ก่อนที่จะกลับออกมาเฝ้าตลาดในช่วงต่อไปครับ
มาดูไอ้เนี่ยลูก
ป๊าป๊า
เมื่อกลับมาถึงบ้านก่อนถึงเวลา 5 โมงเย็นจะเป็นเวลาที่ผมจะได้รีแลกซ์อีกครั้งหนึ่ง และก็ทานอาหารเย็น ซึ่งอาหารเย็นในช่วงโควิดแบบนี้ที่ไม่ได้ออกกำลังกายที่ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ใช้แรงอะไร ผมก็จะเลือกทานนมครับ ผสมกับเวย์โปรตีนเพื่อให้ร่างกายได้โปรตีน แต่ก็พยายามให้ได้พลังงานน้อยที่สุดครับ เพื่อจะได้ไม่บวมไปกว่านี้ แล้วก็มานั่งทานครับอยู่หน้าทีวี รีแลกซ์สบายๆ และเมื่อถึงเวลา 5 โมงเย็นก็ถึงเวลากลับไปดูครับว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง จากเท่าที่ผมเฝ้าดูครับของหุ้นเยอรมันหรือหุ้นยุโรปเองก็ตามครับจะมีการเคลื่อนไหวในช่วงเปิดตลาดก็คือบ่าย 2 โมงบ้านเราอีกทีก็คือ 5 โมงเย็นครับแล้วก็ตอน 2 ทุ่มแล้วก็ไปตอนปิดตลาด 4 ทุ่มตอนนั้นช่วง 5 โมงเย็นครับก็จะกลับมาดูครับว่ามีอะไรเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางไหม หุ้นตัวไหนมีการกระโดดไปทางไหนหรือไม่หรือทิศทางจะไปทางไหนเพื่อเป็นการวางแผนในการเล่นต่อไปครับ และก็เช่นเคยครับ 15-30 นาทีเมื่อตลาดนิ่งๆผมก็จะใช้เวลาช่วงนี้ครับในการไปเก็บบ้านล็อกบ้านอาบน้ำแล้วก็รอเวลาที่เด็กๆจะกลับมา
แต่อุ้ย
นาดี ฮาปาอุ้มเหรอ นี่อ่ะ ไปไหนบ้าน บ้าน อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรฮะ
เอวไม่ยอมลงคัดเอว
ไหนคะ
อืม
โอ้เอลีไม่ยอมลงเหรอคะลูก
คัดเอวอยู่
โอเคลงไป ลงดีกว่านะ
ลงเดิน
ป่ะป่ะลงละค่ะลูก
มันเปียก วันนี้ฝนตกใช่ไหม วันนี้ฝนตกใช่ไหมครับ ตก กินไอติมเนาะ ดูข้างบนปลากินไอติมเนาะ อันนี้ไปทะเล อุ้ยอันนี้มามีไปดูใบไม้สีเหลือง อันนั้นมามีไปดูน้ำตก อันนั้นทะเลกับน้ำตก เล่นอะไรเล่นอะไร เฮ้ย จุ่ม ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มครับเดี๋ยวเราจะ มาอัปเดต หุ้นยุโรป ใช้เวลาประมาณสัก10นาที15นาทีแล้วแต่กรณี บางทีก็ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเลยก็มีถ้าเกิดว่ามันมีอะไรน่าสนใจ เราก็จะอัปเดตตอนนี้ครับตอนประมาณ2ทุ่มถึงประมาณสัก2ทุ่มครึ่งแล้วพอ2ทุ่มครึ่งตลาดอเมริกาเปิดก็จะเฝ้าตลาดอเมริกากันต่อในช่วงเปิดตลาดครับ วันนี้ใช้เวลาในการอัปเดตสั้นครับ เพราะว่าช่วงนี้ของปีเรียกว่าครึ่งปีหลัง ตั้งแต่ประมาณสักมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา5 เดือน ของทุกปีมันจะเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นทั่วโลกมันจะซึมๆโดยปกตินะครับ โดยปกติมันจะซึมๆดังนั้นช่วงนี้ผมก็จะไม่ได้ใช้เวลากับมันเยอะ แต่ถ้าเป็นช่วง ที่เป็นช่วงเรียกว่าช่วงหน้าเล่นเนี่ยก็คือตั้งแต่ ปลายตุลานะครับ ปลายตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาจนถึงประมาณสักกลางกลางพฤษภาเนี่ย ผมจะใช้เวลาช่วงนี้ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าผมจะต้องอัปเดต ผมจะมีการทำตารางหุ้นที่ ผมให้ความสนใจนะครับ อย่างเช่นถ้าตลาดยุโรปเนี่ย นี่คือตลาดยุโรปทั้งหมดที่ผมให้ความสนใจนะครับ ก็จะดูทีละตัวอย่างละเอียด แต่ว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมไม่ได้เฝ้าหุ้นเท่าไหร่ เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงตลาดซึมลง ก็จะเห็นว่ามันจะมีดีดขึ้นบ้าง ดีดขึ้นมาปึ้งแล้วก็ ลงเหว <laughs> เด้งขึ้นมาให้หลอกโยนหลอกโยนแล้วก็ลงเหวแล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผมจะไม่ได้เล่นนะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็จะมีเวลา แต่ถ้าเป็นเวลาปกติเนี่ยโอ้โหนั่งดูพฤติกรรมดูวอลลุ่มดูอะไรกันเยอะมากๆ ก็เดี๋ยวเราจะรอ 2 ทุ่มครึ่ง ตอนนี้ก็จะมาดูได้ว่าตลาดอเมริกาเป็นยังไง ซึ่งอันนี้เป็นกราฟที่เป็นของโปรแกรมชื่อว่า Trading View อันนี้มันจะดู pre market ไม่ได้ pre market คือก่อนตลาดเปิดจริงเนี่ย ตัวนี้ดูไม่ได้ แต่ผมจะดูในโปรแกรมที่ผมใช้ในการเทรดหุ้น มันจะเริ่มเปิดตลาดประมาณสักบ่าย 3 โมงนะครับ ไปจนถึงช่วงเปิดตลาดจริง2 ทุ่มครึ่ง ซึ่งถ้าเป็นโปรแกรมตัวนู้นผมจะสามารถเห็นได้ว่า ตลาดตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างอ่ะมาดูกันครับอย่างอันนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าเป็น ตลาด อย่างเช่นตลาด Apple นะก็จะเห็นว่าอันนี้คือวันก่อนหน้า จะเห็นว่าวันก่อนหน้าเป็นโดจิแบบนี้ แล้ววันนี้ก่อนตลาดเปิดมันก็เหมือนจะเปิดลงแล้วก็เริ่มไปเริ่มขึ้นนะ ก็มีแนวโน้มว่าวันนี้น่าจะไปต่อได้อีกสักหน่อยเหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมาดูแนวโน้มเนี่ยเปิดโดดไปละวันนี้เรียบร้อย ตัวนี้คือ Blink Charging นะครับ เป็นบริษัทที่ทำเครื่องชาร์จ EV แต่เดี๋ยวตอนนี้ เราจะรอให้ตลาดเปิด 2 ทุ่มครึ่งของอเมริกา เปิดตลาดแล้วครับ ตามความคาดหมายครับ เทกระจาด <laughs> เช่นเคยครับ เมื่อตลาดเริ่มนิ่งๆ หยุดแกว่ง หยุดวิ่ง หยุดพุ่ง เราก็ใช้เวลาตอนนี้ครับ นั่งเฝ้าไปแบบเบาๆ เปิดทีวีดู จนกระทั่งช่วง4 ทุ่มครับ ก็จะเป็นเวลาช่วงสุดท้ายของตลาดยุโรป ท้ายตลาดจะมีการเล่นอะไรหรือไม่ และเมื่อปิดตลาดเป็นที่เรียบร้อย ก็ถึงเวลาพักผ่อน เรียกว่าวันนี้ทั้งวันเหนื่อยมามากแล้ว ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ